สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า วันนี้ก็หากันย่างออกกำลังกายแล้ว อย่าตกใจหน้าสดข่อยเด้อ วันนี้ค่อยสิมาผัดกะเพราให้อีแม่ชิมเนาะทุกคนผัดกะเพราทะเล นี่ปลาหมึกเป็นปลาหมึกเพราะว่าที่จริงอะแม่กินกุ้งบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้ใส่กุ้งก็เลยเอาเป็นปลาหมึกมาวันนี้เราสิมาผัด แม่เพิ่นก็เตรียมของให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่เราผัดอย่างเดียว ชึบ เห็นอยู่บ่เนาะมันสิเห็นอยู่บ่มันคือบ่เห็นเลยอืมนี่ขัวน้อยๆขัวอันน้อยๆของเรานะคะ อีน้อยๆมันก็สิยิ้มมาใส่แล้วเนาะปึ๊บเราสิมาผัดกะเพราให้พี่ๆเบิ่งกันหิวข้าวแล้วบ่แม่
อยากนมก่อน
กินน้ำมาตอนหนึ่งละก็สิใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเออใส่พายแม่ก็สิหอมแล้วเนาะอีกน้อยๆมันสิยิ้มแล้วนะอันดับแรกเราก็สิผัดพริกกระเทียมก่อนผัดพริกกระเทียมก่อนอยู่บ้านเราได้กินผัดปลาหมึกอยู่บ่แม่ หากินยากบ่
เออเดี๋ยวกิน
บ่ได้ซื้อจักเทื่อบ่เคยซื้อจักเทื่อเลย เคยกินอยู่บ่
ไม่ได้ใส่ใส่
อ๋อ ได้กินเขาใส่พงใส่เผือบ่
เออ
แต่ว่ากินผัดกะเพราทะเลอันผัดกะเพราไปนี่ยังบ่เคย
อืม
โอ้ แม่เทื่อทำอิฐเลยทุกคนนะ ผัดกะเพรา เอ่อ ผัดกะเพราปลาหมึกแม่สิมาลองกินเทื่อทำอิฐเลยฝีมือลูกสาวสิเป็นจั่งใดเนาะ
นี่บริษัทอย่างนี้
ฮะ
มีบริษัท
เออบ่ได้ใส่หยังใส่ตัวนี้แหละ
อืม
ตอนตะกี้ก็ว่าสิซื้อมาแบบเป็นสำเร็จรูปแต่ว่ามันบ่สะใจเด้ทุกคนต้องมาเฮ็ดเองจะได้กินหลายๆมันสิใส่หลายใส่น้อยก็ได้ นี่ใส่แบบจุกๆเลยตั้งแต่ซื้อมาอันนี้ก็เท่าไหร่สามตัวเนาะมันก็ราคาร้อยเจ็ดสิบห้าบาทร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อยู่บ้านมันบ่มีบ่หรือว่าอีแม่มันแพงแล้วแม่บ่เคยซื้อบ่
มันแพงเหรอ
มันแพง
ตัวเมื่อหอดคนก็บ่แห้งบอกว่า
อืม ก็เลยบ่ได้ซื้อกิน เลยบ่ได้กินน้ำหมู่ซ้ำอืม
อันนี้อันนี้อันนี้
บ่แม่นเนาะ
กินอย่างไรก็
บ่แม่น บ่มักกินบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่ามันแพงแล้วบ่กล้าซื้อ
มันแพงนะคะ
มันแพงแล้วบ่กล้าซื้อ
อืม อย่างนี้ กินน้ำมัน
บ่จ้ะ อืม ใส่น้ำมันหอยลงไป
มันหอย
อืม น่ะ
อาจจะไม่หลับ
บ่บ่ ใส่น้ำตาล แต่บ่รู้ว่าต้องผัดโดนบ่ ลูกสาวก็ปีหนึ่งเฮ็ดกับข้าวเทื่อหนึ่ง <laughs> อยู่ผู้เดียวบ่ค่อยได้เฮ็ด
ใส่ตรงน้ำมันกับน้ำมันหอย
น้ำมันน้ำมันหอยแล้วก็ อันใส่ น้ำมันน้ำมันหอยแล้วก็มีน้ำปลานำแล้วก็ใส่น้ำตาลถ้าบ่มักก็บ่ใส่น้ำตาลก็ ผู้ใดมักใส่ชูรสก็ใส่แต่เราบ่ค่อยได้ไม่ค่อยอยากกินชูรสปานใด กินแล้วคอแห้งแหม
อืม
กินชูรสแล้วคอแห้งเออน้ำมันออกมาเลยเนี่ย อืม ใส่น้ำตาล ไปคือจวกหลายแท้สิเค็มบ่เนาะ
จริง
น้ำปลาคือจวกหลายบ่เค็มบ่ ใส่กะเพราแบบสุดใจเลย ไปใส่หมูสับก็ได้เด้อถ้าผู้ใดมักนะ ใส่หมูสับลงไปก็ได้ นะบ้านเฮาเนาะก็สิได้กินอันปลาหมึกก็สิได้กินกุ้งเนาะ
อืม
บ่ค่อยมีมีก็แพงแพง
เขาก็บ่ค่อยซื้อมาขาย
เขาบ่ค่อยเอามาขาย บ่ค่อยมีแม่นบ่แม่
มันแพงเขาก็เลยไปซื้อแพงเขาซื้อ
อืม มา อันนี้แหละผัดกะเพราง่ายๆ แซ่บแล้วบ่เฮ้ย เฮาว่าแซ่บแล้วเด้ แม่ลองชิมหน่อยแม่
เอ้ามันสิซื้อไป
มันเผ็ดอยู่เด้
เฮ็ดบ่
อืม อืมลองชิม บ่ต้องเติมอีหยังอยู่หรอก นี่ทุกคนหน้าตา ผัดกะเพราข่อย
อันนี้ประเภทหนึ่งเหรอ
หืม
ก็จะมีประเภท
อืมเป็นได้ได
แซ่บ
เติมอีหยังบ่
อืม
แซ่บแล้วบ่
พอแล้วอืมแซ่บ
พอแล้วเนาะเดี๋ยวตักก่อน อ่ะทุกคนอีแม่เพื่อสิลองชิมอ่ะชิมเลยแม่ ผัดกะเพราเทื่อทำอิฐอยู่บ้านเราบ่เคยกินเพราะว่า บ่กล้าซื้อแล้วเขาก็บ่เคยมาขายแม่นบ่แม่
อืม กาซื้อ
กินกับไข่ดาวแตงทอดไข่ดาวนี่ แตงทอดไข่ดาว กินมังเลยเป็นจั่งใด
อืมแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บ
แซ่บอีหลีบ่นี่คือบ่บ่แซ่บซื่อๆก็บ่จักนี่
อืม แซ่บอะไร แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อกินข้าวเหนียวเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บว่ะจักแซ่บอีหลีหรือจักแซ่บตั๋ว
แซ่บ แซ่บอะไร
แซ่บอีหลีบ่
อืม
ถูกใจปะคะ
เมื่อเพื่อนถามว่า
<coughs> โอ้ยเป็นฮักถูกใจบักคักแล้วนะนายอาย มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการสั่งซื้ออยากได้สักประมาณร้อยบ้าน
ปึ๊บ อ้ายแม่เพิ่นน่ะคาติตะเมาะเบิ่งเบิ่งลูกกับแม่นี่ล่ะ
เคยนั่งละ
เคยนั่งละ
อืมเคยนั่งแบบนี้ ผักอันนี้ก็ก็ก็
บ่ ผักกาดแก้วบ่คะหัวผักอิหยังบ่รู้คือกัน อ่ะ นี่ทุกคนแต่งพัดเองเลยนี่นะผัดกะเพราอันที่จริงนะแม่กินแม่กินกุ้งบ่ได้เนาะแม่แพ้ก็เลยกินซื้อปลาหมึกมาแม่บอกว่าบ่กล้าซื้อบ่แม่อยู่บ้านนะ
อืมบ่กล้าซื้อมันแพง
เป็นหยังคือบ่กล้าซื้อ
มันแพงโพดล่ะ
มันแพงโพด
อืม
อืมก็เลยบ่ได้กิน
อืม
แม่เคยกินอยู่บ่เคยกินผัดกะเพราอยู่บ่
บ่ได้กิน บ่เคย
บ่เคยเลยนี่เทื่อทำอิฐบ่
อืม
อ่ะแม่ลองชิมเบิ่งดูเป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บอืมเฮ็ดเอง
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บจริงเลยแซ่บตัวเนาะนี่เนาะ ทุกคน <coughs> มากินข้าวนำกันเด้อ อืม แม่เพิ่นกินผัดกะเพราอันทะเลเทื่อทำอิฐอยู่บ้านเพิ่นว่าบ่กล้าซื้อมันแพง
กล้าซื้อ
แล้วเขาก็บ่ค่อยเอามาขายนำเนาะบ่ค่อยมี
อืมพะยะก็มีแต่เขาลงเมืองน่ะซื้อ
อืม
ซื้อมากินตัวเองนั่นแหละ
อืม แม่แม่เพิ่นก็กินข้าวสวยแล้วอยู่เดะ
อืมแล้ว
กินข้าวเจ้า
โอ้ กินบ่ได้ไปสิได้ฮะ
อยู่แม่ไปไส
<laughs> เออกินอยู่ของเก่า
กินอยู่หม้องเก่า อยู่บ้านนี่ไปนั่นไปนี่แล้วบ่
ไปนั่งอืม ไปวิอีกะเนาะ
อืม
พากันมันก็เลยยากว่ามันก็อยู่ของเก่าแล้ว
อืม
พ่อตัวก็กินแล้วคือกัน
อืม นี่ทุกคนแต่งพัด ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่ๆทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ อืม